มา เกมแรกจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยมันไปหาไอ้นี่เหรอ
มันไปเอาปะ เออ
เอาดีกว่า ไปแกล้งหยาดดีกว่า ไปเคลียร์ก่อนก็ได้นะ
ได้ได้
เอาเฮียหยาดแม่งฟาร์มแรง ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุด110 คูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้อง Fuyu จัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ ROV นะครับแล้วก็มหาเวทผนึกมารให้ชาว ROV ทุกท่านนะครับผมถ้าใครสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมรายละเอียดก็อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับผมของรางวัลก็จะเป็น โมเดลนะครับผมตัวละครมหาเวทผนึกมารนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบไปเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับก่อนหมดเขตนะครับผม ไปล่างเลยก็ได้ อุ๊ยรอดปะโอเครอดอยู่ อย่าจบล่างนะ เฮ้ยเสียฟิกไอ้ยคุ้ม แต่จะไม่ตาย
เฮ้ยเฮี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 ยโดน
โอ้โหแล้วแม่งแช่ดักทางด้วย ตายแล้วฉี่ยังไงแล้วฉี่ยังไงอยากจะจบแล้วนะเอออยากจบแล้วนี่ว่ะ ถอยนะอ้ายถอยนะอ้ายถอยนะอ้าย
เจ็บนะ
สวยได้หมดได้หมด
สวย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  ป่าเอาดีเฮ้ยป่าอะไรอ่ะ
โหแม่งหยาดบอกหยาด บอกหยาดจะจบ
ป่าช้า
แม่งเจอพอดีเลย
รายงานรายงานป่า
เฮ้ยล่างนะล่างนะ โหมันก็ยังแช่แม่นอีกนะ
อืมนั่นจริง
โอ้ยเรียบร้อยพลาด เฮ้ยแล้วดูตายเตะตาย ไม่ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยทีเดียวเพลงเอาดิ
เพลงสี่ยัง
พูดดิ
สวย
โอเคได้อยู่
สวย
เหี้ยตายกู
ตาย
สวย
ไม่ยอม
อ้าวแล้วนี่ไปตายได้ไงวะ ซิล ล่างน่าจะเราล่างเราเล่นเยอะก็พอสมควรละ เล่นบนบ้าง เฮ้ยหยานอะไรอ่ะ
อุ้ยอย่า
เฮ้ยตายเลยนะ โอ้แล้วลืมกดชุบให้เพื่อน
ไม่ได้
เล่นเลยเล่นเลยตายตายตาย โอ้ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนั้นโอ้โห โทษ carry เลย
อะไร
นี่ก่อนนะไม่ไหวละ
เพื่อตูมมาปะตูม
ไหวอยู่ไหวอยู่ โรด้างเหมือนกำลังโดนไฮยาเตะกดดันครับจังหวะนี้แล้วไฮยาเตะอ้าวอย่างเชิงครับ
โอ้ เอาดิ
ยังไง
ยังไงครับอย่างง
ยังไง
อะไร
ครับอย่างงครับ ตายครับ
เออ
มันคือมึงงงอะไรอ่ะ
ซิลกลัวโดนไงแต่อติก็มีแล้วนะ อุ้ยบนโดนเอาเพลงไปก่อน เฮ้ยล่างจะโดนยังไงจะเล่นหรือเปล่า โอ้โหแล้วประเด็นคือไม่มีชุบไงเพื่อนตับตายเลยอะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
กลางสองนะ โอ้น่าเล่นวะแต่ว่าไม่กล้าละเดี๋ยวกดชุบไม่ทัน
อุ้ยกลางแตกปะเนี่ย
ไม่แตกอะ ไม่น่าจะมีคนไปบนสาม บนสามล่างหนึ่ง แต่บนอะแตกแทน ถูกสี่ตัวอ้าวแล้วซิลไม่เคลียร์กลางอะ
เอ้า ดูทำ ติวมึงไหวป่ะไอ้สัตว์
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เพื่อนนอนน้อยเพื่อนนอนน้อย แครี่ไม่น่าโดนเลยอะ โอ้ยอะไรอะแม่งโดนลัมเบอร์ขัดว่ะ
โอ้ยกูมึงอยู่
เดี๋ยวไปเลี้ยง carry ก่อนโอ้โหจริงๆไม่ต้องเลี้ยงก็ได้เนี่ยชนเกลสูงไม่มีอะไรอะ
ระยะไกลทั้งคู่
แม่เสียดายมาก
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยดัมเบอร์
ยังไงครับจังหวะนี้
เฮียทั้งดัมเบอร์ทั้งเซลเซียน
ล้างชิ้นเดียวไม่ไหวอ่ะอุ๊ยโดนว่ะ
อุ้ย เต้ยระวัง
ถอยก่อนถอยก่อน ยังไงครับเลนกลางครับ
อุ้ยเดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับ เพราะเรามี
ติวโง่ติวโง่
ป่าที่เก่งกาจแล้วก็ carry ที่สุดโหด
เกมนี้สี่เล่นอะไรเนี่ยโอ้
อย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียนะ ล่างเหมือนจะนัวกับหยาดและหยาดูดเลือดรัวๆเลยนะ โอ้ตัวนี้ไม่น่าเล่นด้วยอ่ะน่าจะเอาตัววาง ไปดีกว่าอย่าเลยโอ้หยายังจะเล่นเหรอเฮ้ยในป้อม เอาดี
ไง
โอ้
อุ้ยแล้วฟิกผิด
อะไรของมึงวะ
ตายไหม ตาย
โอ้
<laughs> อย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียนะ
โอ้ย
เรื่อง อุบาทตั้งแต่กูยืนเล่นกับฮายาเตะแล้วเนี่ย
เอาเลยครับ เลดมาไหวอยู่เลดมาไหวอยู่
เหี้ย
เออแล้วมันเอาจัด กูล้วงแล้วกูล้วงเองแล้วจังหวะนี้กูล้วงเองละ <laughs> ใจเย็นซิลใจเย็น หยาดมานะอาหยาดมา
เฮ้ยแครี่ตีไม่เข้าเฮ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้โหเบาหยองเลย
สวยสวยสวย
โอ้โหเฮียขนาดคอมโบเต็มสูบ เตะยังไม่ตายอะ
ก็น่าจะเสียเหลี่ยมมันเลยดิมันระยะไกลอะเชิงได้ อันตราย
อืม
ตังมันเยอะกว่ากูอะ
อยู่นะ จริงโหแล้วรวยจัดเลย
โอ้โหขนาดเมื่อกี้อัดเข้ากำแพงเต็มๆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังฆ่าไม่ได้เลย ตังค์น้อยจัด
ไหวอยู่ไหวอยู่แต่เลดมาไหวนะถ้า carry แบบยืนได้อะไรเงี้ย
เพลงแบบไปแล้วกัน
ซิลเข้าหน่อยซิลเข้าหน่อยเฮ้ยสวยเพลงสวยโอ้โหแรงจัดโอ้ยคิกซี่ เฮ้ยไปก่อนนะไปก่อนนะเลือดไม่พร้อม เฮ้ย carry น่าจะไปช่วยตีนะโอ้โหไม่น่าบนยังสูงอยู่เลย โอ้เสียดายมาก เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ตอนนี้อัดคลิปไปตอนนี้เสียงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ เสียงไม่มีแล้ว
เกมนี้ตึงเกมนี้ตึง
ไหวอยู่ไหวอยู่ ได้ไหมนะ เคลียร์กลางก่อนนะเคลียร์กลางก่อนนะ
โอ้ย เดี๋ยวโดนแข็งอีก
เล่นไหมมีใครเล่นไหมมีใครเล่นไหม ตายตายตายปิดได้ปิดได้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ สวยให้เตะข้างล่าง มีชุบนะมีชุบนะ ตายตายตายดักเลยดักเลยดักเลย
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเธอนะ
TeeMee คิวไปหกอ่ะคิดดู
ดักเลยดักเลย support ไง support ดักได้ดักได้สบายสบาย
อุ้ยอุ้ยล่างแตก
บูเกิดบูเกิดบูเกิด
บนเลย
มานาหมด
ตายตายตาย
อย่า
ไปหยานมาหยานมา ตายตายตาย ได้กลางแล้วได้กลางแล้ว โทษก่อนโทษก่อนยังไม่มี ulti เนาะ ulti 20 วิ เฮ้ยป้อมได้นะ ตีป้อมเลยตีป้อมเลย โอ้เพลงสวยจัดโอ้โหเรียบร้อยยกสองสยองกึ๋ม บนได้กันไหม ต่อยต่อกันก็ได้นะ โอ้แล้วหยานแล้วดูหยาน
โอ้ย
7,400
โอ้ยจะสไลด์หนียังสไลด์ไม่ได้ดิไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมเกมนี้กูแจกจังวะเนี่ย
เดี๋ยวใจเสียนะ
ใจเย็น
ไม่เป็นไรของให้
ต้องมีสตินะต้องมีสตินะเอ้ยเล่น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 ซิลเล่นซิลเล่นโอ้เล่นไม่ได้วะมันหนีบละ โอ้โหถ้าเกมนี้ ลัมเบอร์เป็นตัวอื่นไม่ใช่ดิถ้าโลมันเป็นตัวอื่นนะโห TeeMee น่าจะข้างกว่านี้ อยู่เต็มเลยอยู่เต็มเลย โอ้ซิลเฮ้ย carry ไปช่วยซิลตี มองยืนมองทำไม โอ้เพลงโดนนัว ช่วยไม่ทันอะรอใหม่นะ รอซิลก่อน
อุ้ย
สวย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  ต่อได้นะ ให้เตะหัดเล่นจัดละ บอกแล้วต้นไฮเตะไม่ตึงสบายสบาย โหนี้ที่ไปเล่นถ้าไปเล่นไอดีหลักนี้ หัวร้อนมากเลยนะ มีล้างมีล้าง
ไม่ตีป้อมวะ
<laughs>
เอ้า
อย่าเพิ่งใจเสียนะครับอย่าเพิ่งใจเสียนะ เฮ้ยเอาป้อมล่างเอาป้อมเอ้ยป้อมกลางป้อมกลาง dark ป้อมกลาง dark ถอยก่อนเพื่อน เพิ่งใจเสียไม่ต้องอย่าเพิ่งใจเสียเอาป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่างเอา dark เลยป้อมล่างเอา dark เลยซิวป้อมล่างเอา dark ป้อมล่างเอา dark เพลงถอยก่อนก็ได้นะ มา carry ไปไหน carry มาเร็ว dark จะตายแล้ว carry ฝืดเกิน
ไอรีจะตีป้อม
carry ตาย carry
ไอรีโดนอ้าว
ก็ยังได้อยู่และซิว
ได้เลย
carry ไอเห
รอีดู
ย <laughs> carry โอ้ รู้เรื่องกับเบื้องอักเสบโอ้โหเพลงอะไรวะน่าไอ้เหี้ยทีเดียวเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไปแรงเกิน เฮ้ย คิกซี่อะไรอ่ะ
ก็ลูกรัก GM อะเนาะ
แต่ต้องมาปรับทัศนคติของ carry เราแล้วนะโอ้ยตัวดีๆอยู่ตรงนี้พวกจะไปตีป้อมตีไม่ได้แล้ว ต้องระวังรถปิดนะ เดี๋ยวมาโซน dark ก่อนก็ได้ สี่ตัวเยสุตายโอเคเดินเล่นเลยเพื่อน carry อ่ะเดินเล่นเลย เริ่มจะมากันแล้ววะ เดี๋ยวรอเพลงก่อน เอาละอย่าจะเล่นแล้วนะ อย่าเพิ่งเล่นนะรอมาก่อนไม่ใช่รอก่อนดิรอ dark ขึ้น dark 15แล้วนี่หว่า
เฮ้ยยื้อๆไปได้ปะ
ได้
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮีย carry โดนเหรอ
อ่า
เอาดี ไปยื้อได้สองตัวตรงนี้มีคนกลับหรือเปล่า ได้เตี๋ยวเตี้ยนไม่อยู่เตี๋ยวเตี้ยนไม่อยู่เพลงมาแล้วปะเพลงมาแล้วปะ
ได้ได้
สวยโหต้นโหเกือบได้ว่ะแต่ก็คุ้มอยู่ ได้ไหม stack ครบไหมพุ่งไปทีนึงโอเคสวย เราตี dark กันไหวปะสองคนเอ้ยดันได้เนี่ยดันจบได้ปะสองตัวเอง
เอานี่เลย
จริงๆดันจบได้เนี่ยซิล เอาเลยเอา dark ก่อนก็ได้ เฮ้ยแล้วดูไฮยาเตะ
ไอ้ขาด
ว้าว
เฮ้ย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 
โอเคได้อยู่ถอยนะถอยยาวนะแต่ซิวหวังเล่นซิวหวังเล่นเรียบร้อยตาย
โอเค ได้ เอาสวย
สวยทำได้ดี
นี่กูออกฟอสเขปนะถ้าเมื่อกี้กูออกโอมิอาร์มน่าจะแตกแล้ว
รอ อย่าเพิ่งใจเสียครับอย่าเพิ่งใจเสีย ซิลแบกได้ซิลกับแครี่เฮ้ยใจเย็นข้างล่างใจเย็น สวย
เฮ้ยเอาเถอะเฮ้ย เอาศพประมาทซิลเขาไว้อะ
เอาละซิลเอาละ เฮ้ยไอ้ข้างกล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 าง
คุณชาย
จบได้ไหมจบได้ไหม เอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน เรียบร้อย เชี่ยไอดีหลักกูที่ตึงชิบหาย ไอพอเล่นอันนี้ ไอห่า ขออนุญาตรับ MVP ไปนะครับ ทุกคนเล่นกันโหดมาก
ก็ มา
คุณต้น
คุณคุณต้นนะคะ
ฉี่ ฉี่ไม่มีเกมนี้ไม่มีฉี่นะเกมนี้มองข้ามฉี่ไว้นะ
เฮ้ยแต่4คิวนี่ไปคิวใครมาวะเนี่ยน่าจะอันนี้อาจจะเตะล้วนๆดูทรงละ
ลาเล่นมา